สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 11 เมษายน 2557 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,311.14 มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,310.34 และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,324.40 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,318.42 บวกขึ้นมาประมาณ 7.02 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ มีการขยับปรับตัวขึ้น และขยับตัวขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์บริเวณ 1,324.40 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระหว่างวัน โดยได้รับแรงหนุนจากการดิ่งลงอย่างรุนแรงของตลาดหุ้นสหรัฐ และคำสั่งซื้อชดเชยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลังจากรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ส่งสัญญาณออกมาว่าเฟดจะใช้ความระมัดระวังในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ประกอบกับดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐ ดิ่งลงกว่า 2.09% ร่วงลงสู่ตลาดในแดนลบเมื่อเทียบเป็นรายปีตั้งแต่ต้นปี โดยดัชนีปิดตลาดในวันพฤหัสที่ระดับ 1,833.80 เมื่อเทียบกับระดับปิดช่วงสิ้นปี 2013 ที่ระดับ 1,848.36 อย่างไรก็ตามการขยับขึ้นของราคาทองคำยังถูกกดดันเนื่องจากราคาทองคำในจีนร่วงลงแตะระดับต่ำกว่าในตลาดลอนดอนราว 2 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หลังจากที่เคยอยู่เหนือราคาลอนดอนในวันพุธ โดยการเคลื่อนไหวในวันพฤหัสบดีบ่งชี้ว่าอุปสงค์ทองในตลาดปัจจุบันอาจอยู่ในภาวะอ่อนแอ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR มีการขายทองคำออกมา 0.262 ตัน มีการถือครองทองคำที่ระดับ 806.221 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1228.97 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 20.00 บวกขึ้นมา 0.15 ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ 106.97 อ่อนตัวลง 0.12 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3887 แข็งค่าขึ้น 0.0032 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 79.38 อ่อนตัวลง 0.10 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากดัชนีดาวโจนส์ทรุดกว่า 200 จุด แรงขายหุ้นกลุ่มไบโอเทค ทั้งนี้ตลาดหุ้นสหรัฐดิ่งลงในวันพฤหัส โดยดัชนี NASDAQ ร่วงลงหนักที่สุดในรอบ 2 ปีครึ่ง หลังจากแรงเทขายหุ้นกลุ่มไบโอเทคอย่างแรง ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ทรุดลง 266.96 จุด หรือว่า 1.62% ดัชนี S&P 500 ร่วงลง 39.10 จุด หรือว่า 0.29% NASDAQ ปรับตัวลดลง 129.79 จุด หรือว่า 3.1% ปริมาณการซื้อขายอยู่ราว 7.5 พันล้านหุ้น สูงกว่าปริมาณเฉลี่ยราว 6.8 พันล้านหุ้น ทั้งนี้ดัชนีกลุ่มไบโอเทคของตลาด NASDAQ ดิ่งลง 5.6% ซึ่งเป็นการร่วงลงมากที่สุดใน 1 วันนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปี 2011 หุ้นกลุ่มอินเทอร์เน็ตร่วงลงอย่างหนักด้วย โดยหุ้น Facebook ดิ่งลงถึง 0.5% ขณะที่ราคาทองคำยังถูกกดดันจากตัวเลขเศรษฐกิจจีน กดดันราคาน้ำมันดิบให้อ่อนตัวลง ทั้งนี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าขยับลงในวันพฤหัสโดยได้รับแรงกดดันจากตัวเลขการส่งออก ของจีนที่อ่อนแอลง นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มการส่งออกน้ำมันจากลิเบียเพิ่มสูงขึ้น ปริมาณการส่งออกของจีนร่วงลงและปริมาณการนำเข้าน้ำมันดิบของจีนก็ลดลงด้วยเช่นกัน ตัวเลขนี้ทำให้นักลงทุนกังวลว่าอุปสงค์ในจีนอาจจะชะลอตัวลง นอกจากนี้ตัวเลขยังสอดคล้อง กับข่าวที่ว่ากลุ่มผู้ผลิตน้ำมันหรือโอเปกจะมีการปรับลดตัวเลขคาดการณ์อุปสงค์น้ำมันสำหรับปี 2014 อย่างไรก็ตามนักลงทุนยังให้ความสนใจสำหรับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตก ในขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียขู่ที่จะตัดการส่งออกก๊าซธรรมชาติให้แก่ยูเครน ถ้ายูเครนไม่จ่ายค่าก๊าซ ขณะที่ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อของจีนเพิ่มน้อยกว่าที่คาดการณ์ ทั้งนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนรายงานว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เพิ่มขึ้น 2.4% ในเดือนมีนาคมจากช่วงเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว ขณะที่ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ PPI ร่วงลง 2.3% ผลสำรวจของรอยเตอร์คาดว่าดัชนี CPI จะเพิ่มขึ้น 2.5% และดัชนี PPI จะร่วงลง 2.2% เมื่อเทียบเป็นรายเดือน ดัชนี CPI จะลดลง 0.5% ขณะที่ผลสำรวจคาดว่าจะลดลงที่ระดับ 0.5% สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,310 1,330 และ 1,290 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,328 1,337 และ 1,347 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำยังขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากผ่านแนวต้านระดับ 1,320 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาได้ เบื้องต้นอาจมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นออกมา แต่ยังคงมีโอกาสที่จะขยับขึ้นทดสอบแนวต้านในโซนระดับ 1,330 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรแล้วแนะนำนักลงทุนอาจจะชะลอการเปิดสถานะ เพิ่มเนื่องจากตลาด TFEX จะปิดทำการยาวเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ขณะที่หากมีสถานะอยู่อาจจะต้องพิจารณาถึงความเสี่ยงของแต่ละบุคคลที่สามารถรับได้จากช่วงวันหยุดดังกล่าว เพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ